ค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมทดลองแสนสนุกมาทำกันนะคะที่เด็กๆรับอุปกรณ์ที่คุณพ่อคุณแม่มารับอุปกรณ์ที่โรงเรียนไปให้นะคะจะมีถุงอุปกรณ์แบบนี้ ที่เด็กๆได้รับไปใช่ไหมคะ ถุงอุปกรณ์แบบนี้วันนี้เราจะทำการทดลองสนุกๆกันโดยใช้อุปกรณ์ในถุงนี้นะคะนั่นก็คือ ทำเครื่องกรองน้ำกันค่ะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกัน
เด็กๆคะเรามาดูกันนะคะว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งนะคะก็คือหินค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็น กรวดเล็บค่ะ ต่อไปนะคะเป็น ทรายค่ะ
ค่ะแล้วก็มี นุ่มๆเลยขาวๆเลยสำลีค่ะ นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมี โอ้ขอโทษค่ะมีขวดค่ะนะคะที่คุณครูได้จัดเตรียมแยกร่างแบบนี้ไปให้เด็กๆแล้วนั่นเองนะคะครบไหมคะเด็กๆอุปกรณ์ ครบไหมคะ ที่อยู่ในถุงของเด็กๆนำมาจัดเตรียมแล้วเหมือนกับคุณครูไหมคะเหมือนเลยใช่ไหมคะแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เด็กๆต้องเตรียมเพิ่มนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะทดลองเครื่องกรองน้ำกันใช่ไหมคะคุณครูแอน
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้เด็กๆต้องหาน้ำนั่นเองค่ะทีนี้น้ำที่เราจะมาทดลองกรองกันวันนี้เราก็ต้องนำน้ำที่เป็นยังไงนะคะ
ต้องเป็นน้ำขุ่นค่ะ
ที่เป็นลักษณะไม่ใสพร้อมใช้งานเพื่อเราจะดูความแตกต่างนะคะก็คือน้ำที่มีสิ่งเจือปนอยู่ในน้ำนั่นเองถ้าเด็กๆ ไม่มีอยู่บ้านที่มีแหล่งน้ำนะคะแหล่งน้ำให้เลือกตักที่มีลักษณะที่มีสิ่งเจือปนเยอะๆคุณครูแนะนำทำแบบนี้นะคะ เด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาเด็กๆเตรียมนะคะเด็กๆเตรียมน้ำจากก๊อกที่บ้านนั่นเองค่ะหรือจะสะดวกเป็นน้ำกินก็ได้นะคะหนึ่งแก้วแบบนี้นะคะแล้วเด็กๆก็ หยุดคลิปไว้ก่อนไปตักดินนะคะบริเวณหน้าบ้านอย่าไปไกลนะคะเด็กๆบริเวณหน้าบ้านของเด็กๆที่เป็นดินบริเวณที่ในกระถางต้นไม้ก็ได้นะคะตักมาสักพอประมาณนะคะเราจะมาทำน้ำให้มีสิ่งเจือปนเพื่อการทดลองของเราจะได้เห็นผลชัดเจนนั่นเองค่ะจากนั้นเราจะมาสร้างน้ำที่มี สิ่งเจือปนเพื่อไม่ให้มันสะอาดก่อนนะคะเทน้ำลงไปในดินที่เด็กๆไปตักมาเลยนะคะ ลงไปเลยจากนั้นทำยังไงต่อดี ทำยังไงต่อดีคะคนเลยค่ะ อารมณ์เหมือนกับเด็กๆชงโอวัลตินนั่นเองคนให้มัน สิ่งเจือปนในดินและน้ำมันรวมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอใช้ได้ไหมคะคุณครูแอน
ได้แล้วค่ะจากน้ำใสๆของเราเป็นไงคะเด็กๆสีเปลี่ยนไหมคะ
โอ้โห ดูเลยค่ะเหมือนเดิมไหมคะไม่เหมือนเดิมเลยทีนี้แหละค่ะนี่คือปัญหาของเราวันนี้ใช่ไหมคะครูแอน
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะแก้ปัญหาน้ำขุ่นมาทำให้มันใสขึ้นอย่างไรเราจึงต้องผลิต
เครื่องกรองน้ำ
เครื่องกรองน้ำนั่นเองอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทำอะไรก่อนเอ่ย
ก่อนอื่นนะคะให้เด็กๆนะคะหยิบขวดขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะ
วางลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆขวดมันแยกอยู่2ชิ้นเด็กๆเอาด้านที่เป็นฝา ปากขวดเนี่ยนะคะคว่ำลงไปค่ะ ให้เป็นลักษณะเหมือนกลวยนั่นเองนะคะ
ต่อ
จากนั้นเราทำไงคะ
ไปนะคะเราจะใส่สำลีลงไปที่
นี่ค่ะ
ขวดก่อนนะคะ
เลยค่ะ คุณหมายหยิบให้นะคะคุณแอนใส่เลย ใส่สักประมาณกี่แผ่นนะคะคุณครูแอน
3แผ่นนะคะ
สัก 3แผ่นนะคะเมื่อกี้คุณครูแอนใส่ไปแล้ว1นะคะ2
2
แล้วก็3ค่ะ ได้ขั้นที่1ใส่สำลีลงไปแล้วนะคะตามด้วยอะไรคะ
ต่อไปเราจะเททรายลงไปนะคะเด็กๆ
ช่วยกันนะคะถ้าใครที่กำลังเรียนดูคลิปอยู่มีผู้ปกครองอยู่ด้วยช่วยกันเลยนะคะให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมด้วย เททรายลงไปเลย สำลี1 2ต่อด้วยทราย 3ตามด้วยอะไรดีคะ
ทราย
อันนี้หรือเปล่าคะครูแอน
ใช่ค่ะ
นี่
กรวดเล็กนะคะ
ชั้นที่3คุณครูแหม่มจะช่วยครูแอนเติมขวดเล็กลงไปค่ะ เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะอุปกรณ์การทดลองพวกนี้ถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธีมันจะเกิดอันตรายได้นะคะอย่าไปใส่ตามร่างกายนะคะเด็กๆ
ต่อไปนะคะเราจะมาใส่เป็น หินใหญ่กันบ้างนะคะเด็กๆ
คุณครูช่วยจับนะคะเด็กๆค่อยๆใส่ลงไปนะคะ โอ้ตอนนี้เราใส่อุปกรณ์ของเราทั้งหมดลงไปกี่ชั้นแล้วคะเนี่ย1สำลี2ทราย3ขวดเล็กแล้วก็4ก้อนหินนั่นเองใส่อะไรอีกไหมคะครูแอน
ต่อไปต้องเป็นน้ำขุ่นค่ะ
เป็นอันนี้แล้วใช่ไหมคะตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลยนี่เลยค่ะ ปึ๊บ คุณครูแอนเทไหมคะคุณครูหญิงช่วยจับ
เด็กๆสังเกตนะคะ
เทลงไปแล้วนะคะเด็กๆค่อยๆรินลงไปนะคะเด็กๆอย่าเทแรงนะคะ เดี๋ยวเกิดข้อผิดพลาดจากขวดล้มหรือว่าน้ำหกนะคะ พอเทลงไปนะคะเด็กๆจะสังเกตที่ก้นของขวดพลาสติกที่เราทดลองเครื่องกรองน้ำอยู่จะเห็นมีอะไรคะเด็กๆเกิดอะไรขึ้นคะคุณครูขออนุญาตยกให้ดูที่หน้ากล้อง เด็กๆเห็นไหมเอ่ย น้ำที่เราเทลงไปเป็นน้ำที่สีเป็นยังไงคะครูแอน
สีเป็นขุ่นมากเลยค่ะดำ
สีน้ำตาลเข้มดำๆเลยจากนั้นเราผ่านเครื่องกรองน้ำของเราปุ๊บน้ำเป็นยังไงเลย
ใสเลยค่ะเด็กๆ
ว้าวเลยนะคะน้ำใสเลยนะคะได้น้ำใสเลยเท่านี้เองผลการทดลองของเราก็จะไหมคะสำเร็จลงแล้วกับเครื่องกรองน้ำ
กรองน้ำ
นะทีนี้เราจะมารีวิวเราจะมาดูผลการทดลองของเรานะคะอันนี้เป็นน้ำแก้วที่เป็นก่อนที่เราจะผ่านเครื่องกรองน้ำนะคะก็คือน้ำที่มี สิ่งเจือปนอยู่เยอะๆนั่นเองดูนะเด็กๆสังเกตดูสีนะคะทีนี้คุณครูจะเอาผลการทดลองของเรานะคะ ให้เด็กๆดูชัดอีกครั้งหนึ่งคุณครูถอดแยกส่วนเครื่องกรองน้ำออกข้างบน แล้วจะเทน้ำที่ได้ ลงในแก้วใบที่2นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะเปรียบเทียบชัดๆเลยสีน้ำเป็นยังไงกันคะ แตกต่างกันไหมคะ แตกต่างกันมากเลยนะคะผ่านเครื่องกรองน้ำแล้วน้ำมีความเป็นลักษณะใสขึ้นเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักวิทยาศาสตร์น้อยของคุณครูสนุกเลยใช่ไหมคะเด็กๆจ๋าอย่าลืมแชร์ความสุขความสำเร็จของการทำเครื่องกรองน้ำวันนี้มาให้เพื่อนๆมาให้คุณครูห้องอนุบาล2ของเราได้ชื่นชมความสนุกในวันนี้ของเรากันด้วยนะคะโดยวิธีช่องทางการส่ง1ส่งเป็นภาพถ่ายได้ค่ะส่งเป็นภาพถ่ายมาในไลน์กลุ่มของห้องเรานะคะเพื่อมาแชร์ความสุขความสนุกกันนะคะ2ช่องทางเป็นคลิปวิดีโอได้ค่ะเด็กๆคะให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปมาแล้วก็ส่งมาร่วมแบ่งปันความรู้แบ่งปันความสุขกันนะคะเด็กๆ